You know I'm a sister, sister girl, yeah.
ว้าวช็อปวันนี้นะคะ ชวนสาวๆ มา refresh ความสดชื่นกับงานสุดเปรี้ยว มาลี เฮลติพลัส ดื่มความสดชื่นให้ผิวตลอดวัน ถึงแม้อากาศจะร้อนขนาดไหน สาวๆ ต่างก็อวดผิวสวยมั่นใจกันได้ตลอดงาน เพราะมีตัวช่วยสุดชุ่มฉ่ำให้ดื่มคลายร้อนนี่เอง จะร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะ งานนี้นะคะ สาวๆ ที่มาร่วมงานต่างได้เคล็ดลับในการดูแลผิวพรรณไปเพียบ เพราะได้หมอหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวซิสโอปอ อย่างหมอโอ๊คมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาผิวพรรณแบบตรงจุดสุดๆ นอกจากจะได้เคล็ดลับผิวสวยแล้วนะคะ ยังมีโชว์สุดเปรี้ยวจากสาวปอย ตรีชฎา มาอวดผิวสวยพร้อมแดนเซอร์สุดเซ็กซี่อีกด้วย ถ้าอยากผิวสวยชุ่มชื่นตลอดวันแบบสาวปอย จะต้องทำยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ทุกครั้งที่เราตื่นนอนนะคะปอยจะต้องดื่มน้ำหลายแก้วมากๆเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ปอยเดินทางไปไหนมาไหนนะคะปอยจะพกน้ำไว้ขวดหนึ่งเสมอค่ะ โดยเฉพาะน้ำแร่นะคะ ที่ผสมน้ำผลไม้รับรองว่าเป๊ะแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับง่ายๆ แค่นี้ สาวๆ ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ รับรองผิวสวยแน่นอน
You know I'm a sister, sister girl, yeah.